สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวลัคนาราศีมิถุน 16-31 ธันวาคม 2566 มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวมิถุนค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้าง 15 วันสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ชาวมิถุนล่วงหน้าด้วย ขอให้ชาวมิถุนทุกท่านนะคะ มีความสุข มีความก้าวหน้า มีความสำเร็จนะคะ ในปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวมิถุนค่ะ ช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย มาดูกันนะคะ ช่วงนี้ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์อยู่ในภพปุตตะนะคะ ชาวมิถุน ก็มองว่าเล็งกับดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วยนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วย ชาวมิถุนคนโสดน่าจะเสน่ห์แรงนะคะ น่าจะมีคนเข้ามานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่าแต่ละเรื่องเลยค่ะของชาวมิถุนจะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวมิถุนค่ะ เขาฟ้องมาว่าคนที่มีคู่รักครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ ต้องมีการเตรียมการวางแผนอนาคตแล้วภายในครอบครัวนะคะว่าวันข้างหน้านะคะ ภายในครอบครัวจะทำอะไรดีให้มัน มั่นคงมากกว่านี้ก็ได้ต่อให้คุณมีความมั่นคงอยู่แล้วก็ตาม หรือช่วงนี้คุณอาจจะกำลังมีการคิด มีการวางแผน เตรียมวางแผนในเรื่องของอะไร การอยากจะทำบ้าน การอยากจะปรับปรุงบ้านนู่นนี่นั่นได้ทั้งนั้น หรือช่วงนี้ชาวมิถุนมีความคิดเบื่อเบื่อในๆเซ็งๆอยากจะเปลี่ยนงานหรือคุณไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนงาน แต่คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของลักษณะที่ว่ามีงานใหม่ป้อนเข้ามา มีโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ชาวมิถุนช่วงนี้ระวังในเรื่องของอะไรเอ่ย ระวังในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว นะคะ ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว หรือค่าใช้จ่ายที่แบบว่า จ่ายเบี้ยบ้ายรายทางได้ไหมก็น่าจะได้ หรือช่วงนี้ค่ะนะคะ ต้องรู้สึกได้ว่าต้องเร่งเคลียร์งานเร่งสะสางงานแล้วมาลุมมาตุ้มเลยค่ะ ไม่มีเวลาเลยค่ะนะคะเพื่ออะไรเดี๋ยวมันจะมีวันหยุดยาวนะคะ เดี๋ยวมันจะมีวันหยุดยาวไอ้ช่วงเร่งช่วงเคลียร์นี่แหละก็ระวังปัญหาผิดพลาดหน่อยนิดนึงนะคะ และช่วงนี้ดาวประจำตัวของชาวมิถุนเดินถอยหลังด้วยนะคะ เดินถอยหลังก็สังเกตตัวเองดูนะคะ ช่วงนี้ทำงานหนักหักโหมเกินไปไหมช่วงนี้นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไหมช่วงนี้อารมณ์ตัวเองเบื่อเบื่อในๆอยากๆไหมอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะ สังเกตชาวมิถุนดู ช่วงนี้ชาวมิถุนคู่รักครอบครัวนะคะ ใครก็ตาม โอ้มีแต่ค่าใช้จ่ายบุตรบริวารรอบด้านทั้งนั้นเลยอะชาวมิถุน หรือเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการลงทุนทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น หรือเป็นช่วงของจังหวะชีวิตที่คุณเพิ่งบุกเบิกหรือเพิ่งเปิดธุรกิจหรือเพิ่งทำอะไรมาใหม่ๆ ก็หมายถึงว่าเป็นช่วงที่เราก็ต้องพยายามทำให้ทุกสิ่งอย่าง มันมีความคืบหน้า มีความก้าวหน้านะคะ ช่วงของการรอการติดต่ออะไรใด ๆ ก็ได้ มิถุนบางท่านมีเกณฑ์การออกงาน นะคะมีเกณฑ์การออกงาน บางท่านถ้าไม่ได้ออกช่วงนี้ชาวมิถุนเตรียมการวางแผนการเดินทางแล้วนะมีโอกาสได้เดินทางนะคะ การเดินทางต่างถิ่นแดนไกลเกิดขึ้นนะคะช่วงนี้หรือหมายถึงอะไร หมายถึงว่าอ่ะคุณมีการวางแผนแล้วแหละในเรื่องของการเดินทางแต่มันอาจจะมีการเลื่อนอารมณ์ประมาณแบบนั้นก็ได้ นะคะมันมีการเลื่อนเพราะว่ามันมีเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะช่วงนี้ต้องเร่งทำงานค่ะเร่งเคลียร์งานค่ะนะคะจะเที่ยวก็เที่ยวแบบว่าต้องมีการเลื่อนอะอารมณ์ประมาณแบบนั้นได้หมดนะคะชาวมิถุนส่วนมิถุนท่านที่ทำธุรกิจกิจการการค้าการขายธุรกิจดีนะคะ กำลังจะไปได้สวยนะหรือธุรกิจของคุณช่วงนี้มันหมายถึงมีความมั่นคงแล้วนะคะคุณก็อยากจะให้มันมั่นคงต่อเนื่องคุณก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนมุมมองอะไรใหม่ๆบ้างขยับขยายอะไรบ้างปรับปรุงอะไรบ้างนะคะเพื่อให้ธุรกิจของคุณเจริญก้าวหน้าไปมากกว่านี้นะคะของชาวมิถุนมิถุนมีอะไรอีก บริวารบุตรนะคะ ปัญหาบุตรบริวาร ปัญหาการขัดแย้งได้ นะปัญหาในเรื่องของ ปัญหาในอารมณ์ในความรู้สึกว่า คิดเครียดนะคะคิดเครียดบางสิ่งบางอย่างก็ได้ หรือมิถุนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะพยายามหาทางออกอยู่นะคะเรามองว่าคุณมีความวิตกกังวลอะไรบางเรื่องบางราวเยอะแล้วก็อยากจะหาทางออกด้วยนะอยาก จะหาทางออกหรือแม้แต่กระทั่งว่า ปัญหาตรงนี้มันเป็นความทุกข์ในใจเป็นความทุกข์ในเรื่องส่วนตัวเป็นความทุกข์ในเรื่องของ เราอยากจะให้ธุรกิจเราต่อเนื่องเราจะต้องทำอย่างไรดีคุณอาจจะเป็นกังวลในอนาคตก็ได้นะคะตรงนี้ มิถุนระวังในเรื่องของการเงินการทองด้วยนะคะ การเงินการทองค่ะการเงินการทองถ้าคุณมีลูกหนี้ บางครั้งบางคราวคุณจะรู้สึกว่าหูทวงยากทวงเย็นมากเลยอ่ะผ่านมาเป็นปีเป็นชาติแล้วก็ไม่ยอมคืนคุณอาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจเรียกคุยแล้ววางแผนแล้วจะพูดยังไงกับเขาดีนะคะผัดผ่อนได้นะคะผ่อนจ่ายได้อารมณ์ประมาณนั้นส่วนในบางเคสกำลังรอเงินตกเบิกรอเงินเก่าๆรอเงินโบนัสนู่นนี่นั่นนะคะครอบครัวของคุณแต่คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย ก่อนปีใหม่เราจะได้ไหมเนี่ย เพราะเดี๋ยวมันต้องวันหยุดยาวเราต้องมีค่าใช้จ่ายการเงินบางคนก็ไปได้หลังปีใหม่ นะคะติดล่าช้าไปอีกอารมณ์ประมาณแบบนั้นก็อาจจะทำให้คุณเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งได้นะคะของชาวมิถุนส่วนสำหรับคนที่มีประเด็นมิถุนมีประเด็นค่ะนะสำหรับคนที่มีประเด็น ระวังปัญหาความรักนิดนึงนะการทะเลาะกันนะการไม่เข้าใจกันนะคะหรือช่วงนี้อาจจะห่างไกลแฟนได้หรืออาจจะไม่ได้ห่างไกลนะคะแต่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องระวังสักหน่อยหนึ่ง หรือปัญหาตรงนี้นะคะมันเป็นปัญหาของแบบว่าพยายามแล้วอะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์แล้วแต่ทำไมช่วงนี้ความสัมพันธ์มันมีแต่เรื่องแบบว่า เหนื่อยๆมีแต่เรื่องของทุกข์ๆมีแต่เรื่องของ ไม่สบอารมณ์ประมาณแบบนั้นก็ได้นะคะของชาวมิถุนช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของปัญหาความรักแล้วก็สำหรับใครก็ตามที่ห่างมาแล้วหรือเพิ่งห่างมานะคะคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของคนที่พยายามฟื้นตัวหรือหันกลับมาทบทวนว่าเอ๊ะปีนี้เราอาจจะผิดหวังความรักปีนี้เราอาจจะพลาดความรักปีหน้าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วปีหน้าเราจะต้องเริ่มไปทำอย่างอื่นบ้างแล้วปีหน้าเราจะต้องไปวางแผนชีวิตวางแผนอนาคตตัวเองบ้างแล้วนะคะกับการที่ว่าตัวเองจะต้องอยู่กับตัวเองให้เป็นตัวเองจะต้องดำเนินการดังอย่างไรตัวเองจะต้องมีพลังใจในการทำงานอย่างไรนะคะนั่นคือคนที่มีประเด็นของชาวมิถุนเพราะรู้สึกว่าคนที่ห่างแล้วตอนนี้ก็กำลังทุกข์อยู่นะคะกำลังรู้สึกว่ามันยังตัดใจไม่ลงอ่ะแน่นอนอยู่แล้วค่ะคนเราพอห่างแฟนยังไงก็ตัดใจไม่ลงแหละนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการที่แบบว่าคุณจะต้อง กลับมาทบทวนอะว่า ต้องทำอย่างไรที่ชีวิตของตัวเองจะไปต่อได้นะคะ มาดูคนคนนั้นของชาวมิถุนกันค่ะเรื่องราวความรักอาจจะสลับตำแหน่งกันได้ระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำนะคะ มาดูคนนั้นของคุณกันนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ โอ้ ตัวเอง เขาอยากจะได้ใครสักคนหนึ่งอะ ที่มันน่าจะไปต่อกับเขาได้ที่มันน่าจะเหมาะสมคู่ควรกับเขา ที่หมายถึงว่าสองคนร่วมแรงร่วมใจมันมีแต่ความก้าวหน้านะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคือความคิดของเขาหรือตอนนี้ที่เขาเป็นอยู่ว่าเอ๊ะเขากำลังจะไปคุยกับอีกหนึ่งคนและเขาก็รู้สึกได้ว่าอีกคนหนึ่งคนเนี่ยมันทำไมมันเข้ากันได้นะคะคลิกกันลงตัวอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะนี่คือหมายถึงคนที่ห่างแล้วจริงๆค่ะเขาตัดสินใจที่จะไปเริ่มต้น กับความสัมพันธ์อื่นแต่ถ้าใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่กักกักหรือเขาเป็นคนโลกสองใบรู้สึกได้ว่าเขากำลังจะเฟดตัวออกห่างจากคุณนะ เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าอีกหนึ่งคนเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่คุยกันรู้เรื่องมากกว่าเข้าอกเข้าใจกันมากกว่านะคะความคิดเห็นเดียวกันมากกว่าอารมณ์ประมาณแบบนี้นะคะแล้วก็มองว่าคนของชาวมิถุนน่ะ เอาง่ายๆนะความรักของเขามันต้องควบคู่คู่ขนาน นะคะควบคู่คู่ขนานไปกลับไปในเรื่องของอะไรความเหมาะสมด้วยความคู่ควรด้วยทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวในมุมมองของเขาที่เขาเป็นอยู่คือณปัจจุบันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะ ในใจของมิถุนค่ะ เรื่องราวความรักอาจจะไม่ตรงกับบางท่านก็ต้องขออภัยมากๆนะ แล้วก็อาจจะสลับตำแหน่งกันได้ระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำ คุณอยากจะมีโอกาสดีๆคุณอยากจะมีสิ่งดีๆคุณอยากจะมีรักดีๆนี่คือในใจที่คุณคิด นะคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้เขาไปคุยกับคนอื่นเนี่ย มันเป็นการเอาตัวรอดไหมมันเป็นการหนีปัญหาหรอนะคะบางคนคิดว่าเอ้ยคนของตัวเองอ่ะหนีปัญหานี่ทิ้งปัญหานี่ไปคุยกับคนอื่นน่ะทำไมไม่ยอมเคลียร์ใจอารมณ์ประมาณแบบนั้นหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้ในใจคุณรู้สึกว่าเขาเงียบหายไปแล้วจริงๆเพราะเขาไปเริ่มต้นคุยกับคนอื่นส่วนตัวเองทำยังไงล่ะ นะคะคือ ก็มีความรู้สึกว่าก็อยากจะให้เขาติดต่อกลับมาเพราะบางคนยังไม่ลืมบางคนยังทุกข์อ่ะ บางคนยังคิดถึง นะคะตรงนี้แต่คุณน่าจะรู้คำตอบคุณน่าจะรู้นิสัยใจคอเขานะคะคุณอาจจะต้องรู้นิสัยใจคอเขาว่า คนคนนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ว่าไม่ใช่เป็นพวกแบบว่าถ้าความรักมันแย่ๆมันต้องยื้อกันยาวๆเนี่ยเขาจะต้องทนยื้อนะคะคุณอาจจะรู้จักนิสัยใจคอเขาแบบนี้ก็ได้ทำให้คุณรู้สึกว่า มันการคาดหวังของคุณอ่ะมันค่อนข้างจะ เหนื่อยนะคะค่อนข้างจะเหนื่อย แต่ถ้าใครที่ห่างแล้วความทุกข์ของคุณคุณมีอยู่ในใจอยู่แล้วแต่ตอนนี้คุณอาจจะต้องตัดสินใจให้ได้ว่าตัวเองเสียเวลาที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมตัวเองเป็นทุกข์อยู่ใช่ไหมตัวเองยังมีโอกาสวันข้างหน้าได้เลือกเริ่มต้นใหม่เพียงแต่ว่าคุณจะต้องอยู่ในช่วงคนที่ตัดสินใจเท่านั้นเองค่ะว่าอะไรที่มันเสียไปแล้วอะไรที่มันทุกข์ไปแล้วอะไรที่มันไม่สามารถเรียกร้องกลับคืนมาเหมือนเดิมได้เนี่ยคุณจะลองให้โอกาสตัวเองดูไหมนะคะในการอะไรในการลืมนะในการปล่อยความทุกข์นะในการที่ลักษณะที่ว่า พยายามอะนะคะต้องพยายามตรงนี้ต้องใช้ความพยายามที่แบบว่าคุณต้องหลุดพ้นช่วงนี้ให้ได้ของคุณเท่านั้นเองเพราะว่าการหลุดพ้นความรักที่มันเป็นทุกข์มันยากยากทุกคนนะคะยากทุกคน มาดูนะคะ ฝั่งเขานะ เรื่องราวตรงนี้ พยายามย้ำเสมอทุกคลิปนะคะคนที่เข้ามาฟังบ่อยๆจะทราบสลับตำแหน่งกันได้นะคะเป็นเขากระทำหรือเป็นคุณกระทำก็ได้ตรงนี้นะคะเขาฟ้องมาว่าความรักใดๆก็ตามที่มันไม่พัฒนาเลยความรักใดๆก็ตามที่ในใจของเขาลึกๆเขาไม่ได้มีความสุขเลยเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงค่ะเขาไม่อยากจะสนใจแล้วเขาต้องการเปลี่ยนแปลงหรือเขาต้องการจบนะคะ บางคนความรักวนลูปเดิมๆอ่ะเขาก็รู้สึกได้ไหมล่ะ หรือคุณก็ได้ถ้าความรักมันวนลูปกันเดิมๆอ่ะต่างคนต่างอยาก ต่างคนอ่ะต่างให้แบบว่าอิสระกันและกันและต่างคนก็ยังต่างมีเวลาที่จะไป เริ่มต้นกับคนอื่นได้คบค้าสมาคมกับคนอื่นได้คนที่ว่าน่าจะมีอะไรที่มันคลิกกันเข้ากันเข้าอกเข้าใจกันนะคะไม่ใช่มีปัญหาแบบนี้เรามองว่าตรงนี้มันคือปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเรื่องของอารมณ์ปะทะของทั้งคู่นะคะอารมณ์ปะทะด้วยอารมณ์ไม่เข้าใจกันด้วยอารมณ์ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองถูกด้วยมันก็เลยเกิดเรื่องพอเกิดเรื่องฝ่ายเขาก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของอะไรก็การอยากจะไปคุยกับคนอื่นเพราะเขาคิดว่าเขาก็มีทางเลือกนะคะนี่คือความในใจของเขาเลยค่ะ นะคะอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะเรามองว่าเขามีอะไรบางท่านเขาแค่ว่า แค่คุยกับคนอื่นอย่างสบายใจก็มีนะคะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหต้องการแบบว่าจะไปโฟกัสเลยแหละแต่เป็นการคุยกับคนอื่นอย่างสบายใจเพราะในเรื่องในเมื่อระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันเป็นทุกข์ต่อกันทุกวันนี้มันเป็นเรื่องของปัญหาต่อกันทุกวันนี้มันมีแต่เรื่องของทะเลาะเดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวหงุดหงิดบางท่านก็แค่อยากจะไปคุยกับคนอื่นเพื่อความสบายใจก็มีนะคะแต่บางทีการคุยกับคนอื่นเนี่ยมันส่งสัญญาณเตือนภัยมันส่งสัญญาณไปในทิศทางที่ว่า เขาจะกำลังตัดไฟนะคะก็หมายถึงว่ากำลังจะหมดเยื่อใยกับคุณนี่แหละ นะคะและในบางเคส เขารู้สึกได้อะว่าเขาจบจริงๆนั่นคือในบางเคสนะคะที่ต้องจบอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขารู้สึกว่าใจเขาไม่เหมือนเดิมแล้วใจเขาก็ปรารถนาอยากจะมีทางเลือกใหม่ๆคุยกับคนอื่นอะมันเหมือนก็มันก็คือเปิดประสบการณ์ให้กับตัวเองนะ ขอเก็บก่อนนะเก็บรวบก็แล้วกัน มาดูแนวโน้มค่ะของชาวมิถุนค่ะ ไพ่จะหักเนาะเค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 าะ กลับมารักตัวเอง คือสิ่งที่ดีที่สุด กลับมาชินกับการใช้ชีวิตตัวเองคือสิ่งที่ดีที่สุดกลับมาอยู่ในจุดเดิมที่ก่อนหน้านี้ที่คุณไม่เคยเจอเขาคือสิ่งที่ดีที่สุดนี่คือสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณหวังว่าคุณอยากจะทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตของตัวเองอ่ะมันมีความสุขกับการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะมันมีความสุขในการทำมาหากินมันมีความสุขในการดำรงชีวิตนะคะคุณมีความแค่คาดหวังว่าต่อไปนี้ฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่ฉันอยากจะมีความสุขฉันอยากจะโฟกัสในเรื่องของงานเต็มที่กับงานเต็มที่กับการหาเงินนะคะนี่คือคุณค่ะแต่ใครก็ตามที่คาดหวังกับความรักที่ผ่านมาว่าเอ้ยมันจะอาจจะมีโอกาสวันข้างหน้านะที่ใช้ชีวิตร่วมกันสร้างครอบครัวร่วมกันสุดท้ายท้ายสุดความรักตรงนี้เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าแนวโน้มแบบนี้มันเป็นแนวโน้มของความรักที่วนลูปเดิมเพียงแต่ว่าตอนนี้นะคะมันเป็นความทรงจำที่คุณนึกถึงเป็นความทรงจำที่คุณยังมีความหวังเป็นความทรงจำที่คุณบอกว่า คุณยังไม่ลืมอ่ะเอาง่ายๆนะคะคุณยังไม่ลืมแต่ในบางเคสที่ลืมแล้วก็มีในบางเคสที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่กับตัวเองมันก็สบายใจดีนี่นา นะคะ นั่นแหละค่ะ เรามองว่าคุณคิดแบบนี้นะหรือในบางเคสรู้สึกได้อ่ะฉันเลือกเริ่มต้นใหม่มาดีนะคะต่างคนต่างกลับมาดูแลตัวเองดีกว่าส่วนตัวคุณนะคะหรือตัวเขาก็ตามเขาไปมีกิ๊กใหม่หรือไปรักกิ๊กเก่าอันนั้นก็ปล่อยเราก็มองว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า พอเหอะนะคะพอเหอะทางเลือกใหม่เรายังมีอ่ะทำไมเราต้องทุกข์ต่อไปนั่นคือแนวโน้มอนาคตนะคะกลับมาทบทวนอย่างเดียวค่ะกลับมาทบทวนว่าความรักตรงนี้คุณมีความสุขที่แท้จริงหรือเปล่า กลับมาทบทวนว่าความรักตรงนี้มันทำให้คุณเป็นทุกข์หรือเปล่าคุณคาดหวังกับสิ่งที่ ไม่สามารถไปต่อได้หรือเปล่าถ้าคุณคิดแบบนี้คุณต้องทบทวนเพื่อเริ่มต้นใหม่ให้โอกาสใหม่ๆกับตัวเองนะคะ มาดูฝั่งเขากันค่ะโอ้โหตายแล้วไพ่ในฝั่งเขาคือไพ่จบจริงๆให้ตายเถอะ หรือชาวมิถุนมองในมุมกลับ มองในมุมกลับคุณอาจจะมีรักเก่ากิ๊กเก่าคุณนะคุณอาจจะกลับไปหารักเก่ากิ๊กเก่าคุณก็ได้นะคะตรงนี้นะคะมองในมุมกลับมาอาจจะเป็นฝ่ายคุณเป็นผู้กระทำก็ได้เลือกที่จะจบแล้วกลับไปอยู่จุดเดิมของคุณกลับไปหารักเก่าของคุณกลับไปหาอะไรของคุณก็ว่ากันไปนะคะที่นี่คือมองในมุมกลับแต่ตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นแนวโน้มฝั่งเขาเขาก็เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ค่ะนะคะอะไรใดๆก็แล้วแต่คือการเริ่มต้นใหม่ต่างคนต้องต่างกลับมาคิดทบทวนแล้วว่าถ้ามันยากจะไปต่อต้องเลือกเริ่มต้นใหม่ต่างคนต่างคิดทบทวนว่าถ้ามันมีโอกาสเป็นไปได้ก็ต้องมาปรับความเข้าใจต้องมาปรับเปลี่ยนนิสัยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะมันมีสองแง่สองงามนะ เริ่มต้นใหม่หรือปรับเปลี่ยนนิสัยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนคำพูดนะปรับเปลี่ยนการกระทำนะคะตรงนี้มันมีสองแง่สองงามถึงได้มองว่าเอ๊ะชาวมิถุนมันก็มีโอกาสทั้งสองแง่สองงามนะคะถ้าทบทวนแล้วจะให้โอกาสกับตัวเองไหมล่ะต่างคนต่างให้โอกาสตัวเองก็คือการจบ นะคือการจบคุณเลือกเริ่มต้นใหม่เขาเลือกเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้ากลับมาทบทวนว่าสองคนยังไปต่อได้ นะต้องเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมกัน เปลี่ยนแปลงการสื่อสารกัน เปลี่ยนแปลงอารมณ์กันและกันนะคะความรักมันก็อาจจะได้มีโอกาสกลับมาแบบเดิมแต่เรามองว่าในมุมมองเนี้ย พูดตามความหมายตรงๆเลยนะ ยากที่จะกลับค่ะ ต่างคนต่างทบทวนค่ะแล้วก็ต่างคนต่างให้โอกาสกันและกันไปเลือกเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองนะคะนี่คือในมุมมองของไพ่ บทสรุป รักใดๆก็แล้วแต่ที่ไม่ชัดเจน มันก็อยู่แบบนั้น รักใดๆก็แล้วแต่ที่มันมีแต่ความระแวงกันมันก็จบ นี่คือแนวโน้ม รักใดๆก็แล้วแต่ถ้าความรักครั้งนี้มันผิดหวังมากมายนักถ้าความรักครั้งนี้มันไม่สามารถไปต่อได้ถ้าความรักครั้งนี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจืดจางในความสัมพันธ์นะคะต่างคนต่างให้โอกาสกับตัวเองเริ่มเลือกที่จะรอรักครั้งใหม่นี่คือบทสรุปเลยค่ะ นะคะแล้วถ้าถามว่า ในบางเคส เท่านั้นนะคะ จะมีเหรอ ขอดูหน่อย ในบางเคสจะมองแบบนี้ค่ะ เลือกยื้อเพื่ออาจจะมีโอกาสได้กลับมารักกันแบบเดิมแต่เราก็มองว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องตัดสินใจมันมี2เส้นทางให้คุณเลือกกลับมาแบบเดิมก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะแต่ถ้าไม่กลับมาแบบเดิมคุณก็ต้องเลือกโอกาสใหม่ๆค่ะรักครั้งใหม่นะคะเพียงแต่ว่าทุกวันนี้ในบางเคสเท่านั้นเองที่ว่า มันยังมีความลำลึกลึกถึงนึกถึงคิดถึงกันอยู่มันก็ยากจริงๆนะคะมันก็ยากจริงๆก็เลยมองว่าเป็นช่วงของเวลาที่ชาวมิถุนแล้วที่คุณจะต้องทบทวนแล้วที่คุณจะต้องชั่งน้ำหนักแล้วการได้การเสียนะคะความทุกข์กับความสุขนะคะมันอยู่ในเส้นยาแดงผ่าแปดที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ ชาวโสดมาดูกันค่ะชาวโสดค่ะ ชาวโสดนะคะ โอ้โห มีถุนเนื้อหอมนะ มีถุนได้รักใหม่นะชาวโสด ใครที่ไม่คาดคิดว่าตัวเองจะมีรักครั้งใหม่คุณอาจจะได้รักใหม่ แต่ชาวมิถุนเป็นคนช่างเลือกช่างพิถีพิถันช่างพิจารณาเลือกยากเลือกเยอะเลือกเย็นนะคะเลือกจริงๆคุณกำลังจะได้พบรักครั้งใหม่บางคนได้พบรักจากการเดินทางบางคนได้พบเพื่อนนะคะมีเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนใครอยู่ในวัยเรียนก็ได้เพื่อนเข้ามาจีบนะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้รักจากการเดินทางค่ะตอบมาให้แล้วนะคะตอบมาให้แล้วไพ่อยากออกก็ต้องเปิดนะคะเขาฟ้องมาว่ารักจากการเดินทางค่ะ หรือคุณอาจจะได้พบใครสักคนหนึ่งไม่ต้องเดินทางก็ได้คุณอาจจะได้พบใครสักคนหนึ่งที่ถูกอกถูกใจหรือเขามาถูกใจคุณนะคะแล้วมีการพยายามติดต่อพูดคุยกันสื่อสารกันนะคะและรู้สึกได้ว่าเป็นความรักที่เอ๊ะทำไมครั้งนี้ความรักมันลงตัวล่ะมันเข้ากันได้ดีล่ะมันไม่ต้องมานั่งแบบอะไรมากมายนะคะรู้สึกว่าคุยกันรู้เรื่องภาษาเดียวกันอารมณ์ประมาณแบบนั้นเข้ากันได้ดีอารมณ์ประมาณแบบนี้ นะคะเป็นทางเลือกใหม่ค่ะเข้ามาแล้วแต่ในบางเคสชาวมิถุนก็บริหารเสน่ห์เพราะว่าคุณไม่ได้มีคนคุยคนเดียวคุณมีคนคุย1คน2คน3คนนะคะก็หมายถึงอะไรล่ะคุณก็ต้องเหนื่อยด้วยตัวเองอ่ะเพราะคุณอยู่ในคนของคนที่กำลังเลือกคนนี้เลือกคนนี้คือคุยแบบว่าสบายสบายเอาง่ายๆคือจนกว่าตัวเองอ่ะจะรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองอาจจะยังไม่คาดหวังอนาคตไงนะคุยไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่ของเราจริงๆนะอาจจะเป็นคนที่เหมาะกับเราจริงๆนะอารมณ์ประมาณนั้นได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดคนโสดเขาฟ้องมาว่าคุณกำลังจะได้พบแฟนใหม่ แฟนใหม่มาแล้ว นะคะไม่ว่าคุณจะมีคนคุย2คนหรือ3คนเดี๋ยวคุณได้มีเลือก ได้เลือกแฟนใหม่ค่ะ หรือช่วงนี้ทำอะไรก็มีแต่เสน่ห์ ก็ได้นะ มีแต่เสน่ห์มีแต่คนเข้ามาชอบเนื้อหอมนะคะชาวมิถุนเนื้อหอมจริงค่ะ นะคะมีคนเข้ามาถูกตาต้องใจคุณอะมาหลงเสน่ห์คุณด้วย มีการคาดหวังกับคุณด้วยว่าเขาจะพิชิตใจคุณได้ด้วยนะคะตรงนี้ และชาวมิถุน นะคะอยากจะบอกเหลือเกินว่าในบางเคสได้ใครไม่รู้ที่เป็นคนที่เคยรู้จักก็ได้ นะคะอาจจะไม่ใช่กิ๊กเก่าแต่เป็นคนที่เคยรู้จัก วนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนไหนก็ได้ว่ากันไปแต่จะเป็นคนที่ห่างเหินกันไปแล้วก็ได้กลับเข้ามาในชีวิตนั่นคือ1เคสนะคะอีก1เคสคือหมายถึง เขานะคะได้เจอคุณเนี่ย เรียกว่าไงดีล่ะ เขาเรียกว่า คิวปิดแผงศรน่ะคือแบบว่าเจอปุ๊บ ปิ๊งปั๊บอารมณ์ประมาณแบบนั้นน่ะแล้วลืมไม่ลงอ่ะนะคะอารมณ์ลืมไม่ลงอารมณ์เอาลืมแบบว่า อารมณ์แบบนึกถึงนะคะนึกถึงตรงนี้นะชาวมิถุนพบรักจากการไปเที่ยวได้ค่ะพบรักออนไลน์ก็ได้ค่ะพบรักผ่านแอปก็ได้ค่ะนะคะในรูปแบบทุกรูปแบบเลยนะคะเขาฟ้องมาว่าระหว่างเขากับคุณเนี่ยเขาอยากจะสื่อสารคุณนะเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ เขาอยากจะเรียนรู้นะเป็นคนที่เอ๊ะน่าจะมีการคุยกันแล้วมันมีการสานสัมพันธ์ต่อทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคนจะเป็นคู่กันอ่ะพอได้เจอกันบางทีบางครั้งบางคราวแรกเริ่มเดิมทียังไม่ได้คุยมันก็รู้ก็มีค่ะนะคะมันมีอะไรที่มันส่งสัญญาณนะคะ เรดาร์คุณอาจจะแรงหรือเรดาร์เขาอาจจะแรงก็ได้นะคะตรงนี้โอเคค่ะความรักครั้งใหม่มานะคะ มิถุน อยากจะบอกว่าใครที่มีการคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วคุยกันเรื่อยๆแบบที่ไม่คาดคิดที่ยังไม่คาดหวังต่างคนต่างคิดว่าตัวเองใช่นะคะเขาก็คิดว่าคุณใช่คุณอาจจะมีโอกาสได้ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะชาวมิถุนนะนั่นคือประเด็นนะคะคือประเด็นสำหรับคนที่มีคนคุยแล้วนะคะส่วนใครที่โสดเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณมาจีบคุณเลยค่ะ ขอไลน์ขอเบอร์ก็ว่ากันไป นะคะตรงนี้ ดีมาก ต้องบอกว่าโสดดีมากดีกว่า นะคะส่วนใครก็ตามที่เพิ่งจบกับความรักมาที่รู้สึกว่าตัวเองอยากจะมีหวังสักครั้งหนึ่งในรักที่คู่ควรในรักที่เหมาะสมในรักที่ศีลเสมอเพราะบางคนเจอรักไม่ศีลเสมอมาเลยนะคะบางคนเจอรักเขามีเจ้าของบ้างหรือเจอรักแบบว่ารักต้องห้ามบ้างหรือเจอรักที่ว่าเขาปันใจบ้างก็แล้วแต่ นะคะ มันเป็นอาการของคนทุกข์อ่ะแต่ตอนนี้เรามองว่าคุณจะเริ่มให้ความหวังกับตัวเองแล้วนะว่าปีหน้าฟ้าใหม่ขอให้ฉันมีทางเลือกใหม่ๆที่ดีบ้างเถอะอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะโอ้บางคนเพิ่งจบมาจริงๆค่ะ บางคนก็ปิดกั้นหัวใจของตัวเองเลยค่ะ ไว้รอวันหน้าไว้รอโอกาสหน้าไว้รอปีหน้าฟ้าใหม่ก็ว่ากันไปนะคะเพราะบางคนยังไม่ลืมอดีตจริงๆและในบางเคสเลือกเยอะจนตัวเองครองโสดคือปล่อยวางเรื่องของความรักละ <laughs> อารมณ์แบบนี้ก็มีอ่ะเลือกเยอะจนตัวเองครองโสดหรือเคยผิดหวังมาแล้วตัวเองครองโสดก็มีนะคะแต่เขาฟ้องมาทั้งนี้ทั้งนั้นทางเลือกใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นความสุขของคุณก็กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ที่คุณเลือกนะคะอยู่ที่คุณเลือกความสุขแบบใดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจเลยค่ะนะคะตรงนี้ไม่มีใครมา ชักจูงชักนำอยู่แล้วนะคะและเหนือสิ่งอื่นใดเขาก็ฟ้องมาว่าถึงเวลาถ้าคุณมีรัก เลี่ยงไม่ได้หรอก ถึงเวลาที่คุณมีรักนะคะความรักแบบไหนความรักแบบไหนก็ได้ แต่คุณจะได้พบรักที่เข้ากันได้ดีนะคะเรามองว่าเป็นความรักที่เข้ากันได้ดีเป็นความรักที่เขาอาจจะไปมีประสบการณ์ชีวิตหรือคุณอาจจะมีประสบการณ์ชีวิตก็ได้มาโคจรเจอกันก็ได้เป็นมิตรไมตรีต่อกันก็ได้ใดๆก็ได้นะคะโอเคโสด สรุป ชาวโสดที่ผิดหวังมาเจ็บนะ ใครปิดกั้นตัวเอง ก็หมายถึงกลับมารักตัวเองมากๆนะคะเป็นช่วงของรักษาหัวใจเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงชีวิตการเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าปีหน้าฟ้าใหม่ เวลาเปลี่ยนเดี๋ยวคุณจะมีโอกาสมีใครมามอบความรักให้กับคุณมีใครมาชอบคุณนะคะณถึงณวันนั้นกว่าจะถึงวันนั้นคุณก็อาจจะได้ลักษณะที่ว่า รักษาหัวใจของคุณได้ระดับหนึ่งละนะคะชาวโสดมิถุน ยกเว้นจากคนที่ครองโสดนะ โอเคมาดูกันนะคะชาวโสดมิถุนค่ะบทสรุปความรักครั้งนี้เขาบอกว่าใครทุกข์กับความรักยืดเยื้อกับความรักแล้วรู้ตัวว่าความรักตรงนี้มันจบจริงๆคุณต้องก้าวข้ามผ่านให้ได้เพราะคุณกำลังจะได้พบรักครั้งใหม่ทางเลือกใหม่ที่คู่ควรที่เหมาะสมนะคะและบางเคสได้คู่ครองบางเคสได้เนื้อคู่บางเคสไม่ช้าไม่นานจะมีโอกาสได้ลงเอยแต่งงาน นะคะนั่นแหละ ชาวมิถุนคนโสดนะคะนั่นแหละความหวังนะคะนั่นแหละความหวังสำหรับคนที่หลุดพ้นแล้วนะ ความหวังของคุณคุณจะได้คู่นะคะนอกเหนือจากว่าคนที่ทุกข์จริงๆอะค่ะคุณคาดหวังว่าวันข้างหน้าขอให้ชีวิตของตัวเองหลุดพ้นทุกข์เถอะหลุดพ้นช่วงเวลาตรงนี้โมเมนต์ตรงนี้ไปสักทีเถอะนะคะเพื่อตัวเองอยากจะมีความสุขบ้างเพื่อเติมตัวเองอยากจะมีอะไรที่แบบว่า หวังในสิ่งที่คุณหวังประสบความสุขสมหวังบ้างหรือเจอสักวันหนึ่งได้เจอคู่ครองจริงๆบ้างนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวมิถุน15วันสั้นๆนะคะก็ขอให้ชาวมิถุนคนโสดคนโสดจริงๆนะวัยรุ่นมีรักนะวัยรุ่นต่อให้คุณบอกว่าคุณไม่ใช่วัยรุ่นวัยแก่วัยกลางคนคุณก็มีรักได้นะคะตรงนี้ยกเว้นจากว่าที่บอกไว้ว่าบางท่านเพิ่งจบกับความรักมาแล้วยังไม่ยอมเปิดใจกับความรักเพราะคุณมีประสบการณ์หนักมาอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆแต่เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิต นะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็ได้คุณมีรักครั้งใหม่เข้ามากว่าจะถึงวันนั้นคุณก็แบบว่าลืมได้แล้วนะคะตรงนี้แต่ในบางเคสก็ยังไม่เปิดใจนะคะในบางเคสก็ไม่ยอมเปิดใจอันนั้นก็อีกเคสอันนั้นคือเคสแบบว่า อยากจะรู้สึกว่าเอ๊ะเลยวัยหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนั้นอันนั้น up to you ทุกท่านนะคะ up to you ทุกท่าน ทั้งนี้ทั้งนั้นคนโสดมีหลายรูปแบบโสดเด็กโสดผู้ใหญ่โสดวัยกลางคนอู้นู่นนี่นั่นโสดแก่ก็มีนะคะก็พยายามจะพูดให้ครอบคลุมที่สุดนะคะคลิปนี้ของชาวมิถุนก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ขอให้ชาวมิถุนทุกท่านมีความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะขอให้ชาวมิถุนคิดอะไรทำอะไรรับทรัพย์รับเงินนะคะรับทรัพย์รับเงินค่ะนะก็ขอให้ชาวมิถุนสุขกายสุขใจด้วยนะที่ผ่านมาก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นปีเงินปีทองปีแห่งโชคปีแห่งลาภปีแห่งความสำเร็จปีแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะคะขอบคุณมากๆ FC ทุกท่านนะนะคะแล้วก็ FC ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ด้วยกดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยก็ขอขอบคุณด้วยใจเป็นอย่างสูงมากๆทุกท่านค่ะนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ